สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมพ่อพันธุ์ควายงามอีกหนึ่งโตครับ ชื่อเจ้าคิงแมน เจ้าคิงแมนเนี่ยครับพี่น้อง เอ่อปัจจุบันสังกัด เอ่อโชคทวี เก้าสิบเก้า ฟาร์มนะครับ จังหวัดอุดรธานี สำหรับเอ่อประวัติโดยคร่าวๆนะครับ เจ้าคิงแมนเนี่ยครับผม เอ่อพ่อของเพิ่นจะเป็นพ่อไม้นะครับ แม่ของเพิ่นจะเป็นแม่ใบเฟิร์นนะครับ เอ่อโดยมีศักดิ์โดยแท้เป็นน้องของเจ้าคิงคองของนนนลนีฟาร์มเขาใหญ่ครับ ซึ่ง เอ่อ ความโดดเด่นของพ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะครับได้กระดูกโครงสร้างที่ใหญ่ครับที่สำคัญเก็บกระดูกได้ดี เนื้อหนังมาเต็มครับ สูงใหญ่เอ่อความงามเนี่ยตามอัตลักษณ์ควายไทยเลยครับ มีทุกรูปแบบ เอ่อกะโหลกหน้าที่ใหญ่นะครับ เขาที่เอ่อแผ่กว้างนะครับผม หน้ากะรอนะครับท่านนี่ออกเบิ่งท่ายืนของเขาครับ สูงบ่ต่ำกว่าเอ่อร้อยเกือบเกือบ ร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบบวกลบครับพี่น้อง สูงมากเลยครับ เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ลอเมืองว่าอ่าเป็นน้องของพ่อพันธุ์เอ่อควายงามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สำหรับ เอ่อเจ้าคิงแมนนะครับ พี่น้องเบิ่งครับท่ายืนของเขา ยาวปานรถไฟเลยครับลำตัวนี่ยาวเนื้อหนังนี่มาเต็มเลยครับได้ความงามนี่เต็มที่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องอ่าหวังว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้คงสิถูกใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่าน เกษตรกรท่านไหนมีปัญหาวัวควายกับสัตว์บ่ชัดเจนวัวควายแคระแกร็นกินบ่ค่อยเก่งครับ แนะนำเอาเอ่อ ซี เค ฟอนมิกหรือว่าพี่มิกยี่ห้ออื่นอ่าพี่น้องสามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมื้อนี้ก็จากลากันไปส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม